วันนี้จะมาเดินเก็บเห็ดนะคะ เรามาดูเห็ดกัน เพิ่งมาถึง ก็นี่นะคะเห็ด หลังจากที่ฝนหยุดไปเมื่อสักพักนี้ก็ออกป่ากัน เก็บเห็ดกัน นี่ค่ะ
เนี่ยไม่ใช่ดอกใหญ่ดอกเล็กดอกใหญ่เนี่ยโอ้ ใหญ่ แล้วมันแข็ง
จะเก็บแต่ตุมๆนะคะบานๆยังไม่เอาแล้วค่ะ ยังไม่เอาบานๆ เก็บตุมๆไปก่อน อันนี้ก็เริ่มบานแล้วนะคะ เยอะมากเลยค่ะ ถ้าบานแบบนี้จะไม่เก็บ เราแต่ตุมๆ แบบนี้ มันแก่แล้วนะคะ ไม่เอา มันบานเยอะเลย ที่มันอยู่มุดอยู่ในดิน
มีแต่เห็ดนี่นะ แหละ
นี่ก็ใช่นะคะ แต่ว่าแก่แล้ว นี่ก็ใช่ค่ะแต่แก่แล้วไม่เอา นี่ก็แก่แล้ว นี่ก็พอใช้ได้ เพื่อนเรียกบอกว่าอยู่ข้างบน วันนี้เรามาเก็บเห็ดโคนกันนะคะ เห็ดโคนฟินแลนด์ มาครึ่งชั่วโมงนะคะ ได้ครึ่งตะกร้า แต่คนอื่นเขาได้กันเต็มถังเลยสองถังเลย มาดูพม่าเก็บได้สองถัง
เออพี่มาดู
อันนี้ดูพม่าเก็บ
ได้สองถัง
พม่าชื่ออะไรนะ
ชื่อมาแง่ค่ะ
ชื่อมั้งเนี่ยได้สองถังเขมรมาดูเขมรเก็บ เขมรเป็นตากล้องอยู่นะคะตอนนี้ อันนี้ของเขมรได้สวยเชียวดอก ได้หนึ่งถัง มาเหอะมืดแล้วครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย เดี๋ยวหลงป่า ป่าสวยงามนะคะ เป็นป่าสะอาดของประเทศฟินแลนด์ เรามาหาเก็บเห็ดโคนกัน ป่าที่นี่ใหญ่มากเลยค่ะ เป็นร้อยๆโลเลย แต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับนะคะ ตอนนี้ก็จะ2 ทุ่มแล้วค่ะ มืดแล้วเราก็ มองหาเห็ดไม่ค่อยเจอแล้วค่ะ เพราะว่า มันมืดแล้วเพิ่งมาได้ครึ่งชั่วโมงเองมืดมันไกลค่ะห่างจากบ้าน50 กิโล ตอนนี้ก็อยู่ที่ 7 องศานะคะ อุณหภูมิตอนนี้ น้องแง่จะไปทำอะไรกินวันนี้ แซ่บมากค่ะทำสารพัดเลย คงไม่เมาเห็ดนะ น่ากินแล้วนะคะ วันนี้ คุณเธอ happy มากนะคะ เจอป่าเห็ดที่แบบถูกใจ ปกติจะพาไปตามป่าที่มันรกๆที่ไม่ค่อยมีเห็ดนะแต่ปีนี้ เธอชอบมาก ป่าที่นี่นะคะ มีขยะเยอะ ไม่ทิ้งขยะ